เรายืนยันอยากจะทำยังไงก็ต้องทำ
เพราะว่าเนื่องจากตอนนั้นยังความเป็นหนุ่ม
ครับ
แล้วเริ่มมีสตังค์
ครับ
ก็เริ่มรู้สึกจะร้อนแรงว่าเอ้ยไม่กลัว
ไม่กลัว
เราลงทุนได้แค่นี้เอง
ครับ
นะเหลืออีกตอนนั้นเราลงทุนไปคนละสี่สิบล้านนั่นเอง
ครับ
ยังเริ่มธุรกิจใหม่ๆเนี่ย
ครับ
มันยังเหลืออีก สองพัน ล้านถ้าเราจะรับคนเดียวคงรับไหว
ครับ
เพราะทรัพย์สินเราคงมีพอ
ครับ
นะพอประกาศแบงก์ประกาศไม่หุ้นกับเราด้วย
ครับ
โอ้ข่าวสังคมก็ออกแล้วว่า คุณชัยวัฒน์เจ๊งแน่แล้ว
ครับ
ต้องหนีไปต่างประเทศแล้ว
ครับ
เพราะธนาคารไม่สนับสนุนในการลงทุน
ครับ
คุณชาตรีไม่หุ้นด้วย
ครับ
คุณไปไม่รอดแน่
ครับ
แค่นั้นเองนะ
ครับ
ข่าวการไม่รอดเนี่ย เซ็นแซ่ไปหมด
ครับ
เมื่อก่อนที่เคยเอาหินเอาทรายเอาของมาส่งที่สวนสยามเนี่ย
ครับ
สตางค์เก็บอะไรก็ได้
ครับ
เพราะมีเครดิต
ครับ
เราหุ้นจากในแบงค์
ครับ
พอหลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ใครจะเอาหินมาส่งบอกเอาตังค์มาก่อน
โอ้โห
มันผิดกันหน้ามือหลังงั้นบอกเอาตังค์มาก่อนเนี่ยเราจะทำไง
ครับ
เราหยุดสร้างก็ไม่ได้
ครับ
หยุดสร้างก็เจ๊งแน่
ครับ
สร้างก็ไม่มีเงินให้เขา
ครับ
ผมก็ต้องเริ่มวางว่าเอ๊ะงั้นบริษัทเรามีอยู่เนี่ย
ครับ
เราจะขายบริษัทดีไหม
อืม
แต่ประธานผมคุณบุญชูก็ลาออกบอกว่าอย่างนี้ไม่เอา
ลาออกเลย
ลาออกเป็นประธานลาออก
ครับโอ้
ผมเลยมาเป็นประธานซะเองเลย
โอ้โห
แบงค์เทพก็ออก
ครับ
นะผมก็อ้าวกัดฟัน งั้นผมขายบริษัทแรกของผมเลย
ครับ
คือบริษัทเครดิตฟองเซ
ครับ
ขายไปใบญาติอย่างเดียวนั้นขายไปสิบล้านบาท
ครับ
นะ ขายให้กับ คุณสุรินทร์ไป
ครับ
พอหลังจากขายนั่นไปแล้วก็มาต่อหายใจในเครื่องหนึ่ง
ครับ
ก็ยังทำไปอยู่นั่นนะ เมื่อเครดิตเสียบ้านก็ขายลำบาก
ครับ
นะทุกอย่างลำบากพวกคนส่งของก็ไม่มีจะมาส่งไม่มีกำลังส่งให้เรา
ครับ
เวลามนุษย์เราเนี่ย เครดิตตกเนี่ย
ครับ
เท่ากับตายแล้ว
ครับ
นะที่มนุษย์อยู่ได้ทุกวันเนี่ยอยู่ที่เครดิต
ครับ
เสร็จแล้ว ผมก็ทำไงดี
ครับ
เอา ตายก็ตาย ในฐานะที่เกิดมาคนจน
ครับ
แม้ข้าวไม่มีกินเรายังเคยอยู่ได้
ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้ ทำด้วยความซื่อสัตย์ทำด้วยขยันหมั่นเพียร
ครับ
ทำด้วยเพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยทำให้ประชาชนได้มีแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
จะจนไปครั้งหนึ่งมันก็ไม่น่าเสียดาย
ครับ
ผมก็เลยประกาศขายบริษัทรวมทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนั้นทุกจะเป็นสี่สิบต้น
สี่สิบต้นๆขายทุกอย่างเลย
ๆขายทุกอย่าง
โอ้โหกล้ามากเลย
พอเริ่มสี่สิบสองได้จำได้ว่าสี่สิบสองนะ
ใจมาก
ก็ทุกอย่างก็เลยโดนเทคโอเวอร์ไป
ครับ
โดยราคาถูกเหมือนกับเหมือนกับว่าเหมือนกับขายของที่เราไม่ใช้อ่ะ
ใช่ใช่
ของดีๆแล้วเราไม่ใช้ปุ๊บก็ถูก
ครับ
ก็เลยขายออกไป ขายบริษัท เอ่อไฟแนนเชียลทัพไป
ครับ
ขายบริษัทมอนพันไปขายทุกอย่างขายหมด
ครับ
แม้แต่โต๊ะเก้าอี้นั่งก็ขายหมด เหลือแต่ตัวคนเดียวกับหัวใจมาอยู่ที่นี่
โอ้โหใจมาก
ก็เอา ก็ยังมาทุ่มไม่พออีก
ครับ
ของไปเท่าไหร่ไม่พอ เพราะว่าถ้าเรามาคิดถึงทรัพย์สิน
ครับ
มันเกินกว่าพอแต่เมื่อคุณจะขายเร็วๆเนี่ย
ครับ ใช่
มันไม่มี
มันไม่เกิดมูลค่าที่เราควรจะมี
ครับ ได้
นะฮะ
คุณคุณเราบอกประเมินไว้ราคาสิบบาท
ครับ
ถ้าคุณ ขายช้าๆคุณอาจจะได้สิบสอง
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณจะขายเร็วๆก็ได้ห้าบาท
ครับใช่ใช่
ครึ่งหนึ่งทียังเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ก็ขาย
สิบบาทเหลือขาย
ยังขายเลย
ไม่ขายอยู่ไม่ได้
ครับ
เช็คโดนจับของไม่ส่งคุณคิดดูเนี่ย
ครับ ครับ
ตีเช็คไปเนี่ยเด้งเจ้าของก็ไม่จ่ายเงินเขาก็ต้องจับ
ครับ
พอรู้ว่าธนาคารเทพไม่ไม่สนับสนุนเนี่ยโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดอะ
ครับจริง
เออจะได้ทำยังไง
ครับ
ผมก็มีหน้าที่ตกเย็นเอาพรรคพวกที่เป็นนักวิชาการ <coughs> มาคุยกันว่าปัญหาเหล่านี้จะแก้ยังไง
ครับ
เขาบอกไม่มีทางแก้ได้
ไม่มีทางแก้ได้
ล้มตายอย่างเดียว
ครับ
นะทุกคน ลาออกกันหมด ก็นักวิชาการเขาก็ไม่อยากเสียชื่อถ้าเกิดล้มไปเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าเออสวนสยามเนี่ยล้มเพราะเขา
ครับ
ผมก็เหลือผมคนเดียว
ครับ
ผมก็เลยเอาน้องเขยมาเป็นผู้จัดการใหญ่
ครับ
แล้วก็ต่อสู้
ครับ
นะการต่อสู้ของผมก็คือหนึ่งประหยัดสุดๆว่าที่เนี่ย เงินเดือนต้องบอกก่อนนะถ้าใครอยู่กับผมเนี่ย เดือนไหนมีออก เอาไปใช้ไม่มี
ครับ
ว่ากันไม่ได้ทำทำข้อแม้ไว้เลย
ครับ ครับ
นะ งั้นเราจะใช้วัน ปีเอวันเดือนหนึ่งเนี่ย มันจะมีแปดวันที่เราได้เงินเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ
วันธรรมดาไม่ได้เงิน
ครับ
พอเราเก็บเงิน เสาร์แรกอาทิตย์แรกจ่ายค่าไฟ
ครับ
อาทิตย์ที่สอง
ครับ
จ่ายค่าของ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอาทิตย์ที่สาม จ่ายค่าแรงที่มัน ไม่จ้างมารายวัน
ครับ
อาทิตย์สุดท้ายจ่ายเงินเดือน
ครับ
ถ้าอาทิตย์สุดท้ายนี่เงินไม่มีไม่พอแล้ววัน วันไหนอากาศฝนตกติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อนครับ
นะ ซื้อหินซื้อทรายก็เพื่อนบางคนสงสาร
ครับ
ก็ไปเชื่อมาให้
ครับ
หินไม่ไม่มีคนเหลืออ่ะ เหมือนสร้างวัดอ่ะ
ครับ
ไอ้หนึ่งก็ซื้อหินมาให้ห้าคันรถ
อ่ะ
ไอ้นี่ซื้อทรายมาให้ห้าคันรถ
ครับจะอาสาเพื่อนเพื่อนมาช่วยกันแล้ว
ผมเลย ครับผมเลยเป็นหนี้บุญคุณเขาเยอะเลยนะ
ทีนี้ ครับ
โฆษณาก็ไม่มีเงินจ่าย
ครับ
ค่าโฆษณาก็ลือกันว่าถ้าโฆษณา อมรพันธ์สุริยามอย่าไปอย่ารับนะ
ครับ
ผมก็ต้องหาพวกพวกที่มีเวลาเหลือๆช่วยกัน
ครับ ครับ
ก็คนพรศรีนี่แหละ
ครับ
ที่ที่ปาเนี่ยนะ เขาก็จะไปรู้จักว่าพวกพวกไหนบอกอะไร ขอโฆษณาดึกๆก็เอา
ครับ
เวลาคุณเหลือเนี่ย คุณก็ต้องหยุด ไม่ได้เงินแล้ว
ครับ
มาโฆษณาให้ให้ทางนายผมแล้วกัน
ครับ
แล้วมีก็ให้ไม่มีก็อย่าทวงกันนะ
อ่า ครับผม
เราก็ทำกันอย่างนี้มาตลอด
ครับ
จนเรียกว่า ถ้าคิดก็เหมือนขอทาน พอขายที่ได้อยู่ปีกว่า
ครับ
ผมขายหมดที่ชะอำที่บางปะกง
ครับ
ที่เชียงใหม่ที่ของมีอยู่เนี่ย
ครับ
ผมก็เลยส่งลูกเนี่ยไปเรียนประเทศอังกฤษ
ครับ
หมดไม่เขารับรู้ในเหตุการณ์ว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นอะไรขึ้น
ครับ
ไปถึงเอ่อพอพอไม่มีส่งพรรคพวกก็ให้ยืมเงินส่งให้ลูกเรียนพอมาอยู่ระยะหนึ่งอยู่ตัว
ครับ
หนังสือพิมพ์มั่งผู้สื่อข่าวพรรคพวกมั่งเชียร์เชียร์ไปเชียร์มา
ครับ
สวนน้ำเราเกิดมีคนเข้ามาเยอะผมก็เอาชนะได้
ครับ
พอธนาคารฟ้องเรียกเงินคืนทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ฟ้องล้มละลายด้วย
ครับ
ผมก็ต่อสู้เป็นสัญญาต่างต่างตอบแทนแต่ว่าธนาคารก็ไม่รอเลยเวลาเขาไม่ให้เราแล้วเราค้างมาตั้งนานแล้วแล้วก็ต้องทวง
ครับ
ก็ฟ้องล้มละลาย
ครับ
ผมฟ้องธนาคารกลับ
ครับ
ว่าเป็นสัญญาต่างตอบแทน
ครับ
ว่าระหว่างเราหุ้นกันเนี่ยทั้งคู่ได้หุ้นกันแล้วแต่แล้วไม่ทำตามสัญญาไม่ได้ให้เงินเรากู้
ครับ
ทำให้เราเสียชื่อเสียชื่อเสียงเสียหายงั้นเราที่เราเสียทุกวันเนี่ยเพราะเราขาดการสนับสนุนที่รับปากไว้
ครับ
เป็นเราขอเรียกค่าเสียหาย สามพัน ล้านก็ต่อสู้กันมาสิบกว่าปี
ครับ
ศาลแรกตัดสินให้ผมแพ้ว่าธนาคารไม่เกี่ยว
ครับ
ที่เป็นหุ้นกันเนี่ยเป็นตัวบุคคลทั้งนั้น
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับธนาคาร
อืม
ก็อ่ะแพ้ก็แพ้ไปอุทธรณ์อีกสักหนึ่งเดือน
ครับ
ศาลตัดสิน
ศาลจะตัดสิน
ว่าอุทธรณ์แพ้หรือชนะ
ครับ
ก็เลยการมีการเจรจาขึ้นลูกชายกลับจากต่างประเทศแล้ว
ครับ
บอกนะแหมธนาคารกับเราก็คบกันมาตั้งแต่พ่อเป็นเด็กจนเป็นหนุ่ม
ครับ
นายก็มีบุญคุณต่อเรา
ครับ
นายก็ช่วยเหลือเรามาตลอด
ครับ
คุณชาตรีก็คุณชวัฒน์จะทำอะไรเขามีหนุนเราใหญ่ๆขนาดนี้เหรอ
ครับ
นะแล้วก็ถึงแม้จะตอนนี้ต่างคนต่างคิดไปคนละแบบ
ครับ
แล้วมันเจ๊งนี่ก็ไม่เกิดเพราะใคร
ครับ
เกิดเพราะว่าป๋าได้ดื้อคุณพ่อได้ดื้อ
ครับ
ไม่ยอมฟังผู้ใหญ่
ครับ
นะผู้ใหญ่เขาบอกให้เลิกก็ไม่เลิกก็จะทำ
ครับ
เอาแต่ใจตัวเอง
ครับ
เพราะงั้นเจรจาหยุดยุติลูกชายเขาไปเจรจายุติกับแบงค์
ครับ
แม่เขาเลยยอมขายที่
ครับ
ลาดพร้าว
ครับ
คืนแบงค์แบงค์ก็ลดมาบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
แล้วก็จบลง
ครับ
เมื่อคืนมาลูกชายเขากลับมาต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องมีความสามารถเขาจบปริญญาตรีจากอังกฤษ
ครับ
ปริญญาโทที่จุฬา
ครับ
ปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์การตลาด
โอ้โห
นะ
ครับ
เขาก็เลยมาเป็นผู้จัดการใหญ่
ครับ
แล้วก็เจรจากับแบงก์ก็จบพอจบแล้วเนี่ยโฉนดคืนมา
ครับ
ชื่อเสียงสวนยางก็เริ่มกลับมาคืนมาแล้ว
ครับ
คุณอยู่ได้ขนาดแบงก์ฟ้องนี่อย่างนี้คุณยังอยู่ได้เลยเนี่ย
ครับ
คุณไม่ใช่ธนาคารใหม่ก็เลยให้กู้
ครับ
กู้ไปสามพันล้าน
ครับ
ไปซื้อเครื่องเล่นใหม่เข้ามา
ครับ
แล้วก็ปีนั้น สวนสยามได้รับเกียรติจาก
Guinness World Record
Guinness World Record
ครับผม
ให้เป็นสวนน้ำใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ก็เลยทำให้เครดิตคนเข้ามาเที่ยวมากขึ้น
ครับ
แล้วเครื่องเล่นทยอยเข้ามา
ครับ
เราลงทุนอีก สามพัน ล้าน
ครับ
ราบรื่นแล้วก็คนก็เลยติด ตอนนี้
ครับ
เราเป็นสวนสยามที่ ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ต้นไปเนี่ย ประเทศไทยได้เข้า เอ อี ซี ประชากร หกสิบ ล้านคนนี่กลายเป็น หกร้อย ล้านคน
ครับ
เพราะฉะนั้นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัวเอก
ครับ
นะเวลานี้มีคนมาขอเข้าหุ้นด้วย
ใช่ ครับ
มีขอมาแจมด้วย
ครับ
ลูกชายก็ยังไม่เอา เป็นหน้าที่ของลูกชายก็ละ
ครับ
เมื่อเขาไม่ขายเมื่อเขาไม่ขายหุ้น
ครับ แล้วแต่เขา
อ่ะแล้วแต่เขา แต่ว่าอย่างไรก็ดี ก่อนจะผมจะยุติในการบทบาท
ครับ
ผมได้จัดงานอาเซียนโคมไฟอาเซียน Festival
ครับ
ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
สิบเก้าพฤษภาถึงสิบเก้ามิถุนา
อ่า
เป็นวันเกิดปีที่เท่าไหร่ของสวนสยามครับ
เป็นวันเกิดปีที่สามสิบห้า
สามสิบห้า
ครับ
ซัมเมอร์นี้ต้องกรี๊ดสนั่นอาเซียนในงาน Big Holiday สองพันสิบห้า กรี๊ดกับเครื่องเล่นทันสมัยระดับโลก
เนื่องจากว่า วันนั้นจะตาย แล้ววันนี้มาเป็นเศรษฐี
ครับ
เราก็แสดงให้อาเซียนรู้ว่า สวนสยามเนี่ยใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะ
ครับ
เป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ครับ
ที่ดิ้นรนจะตายแล้วไม่ตาย ตายแล้วฟื้นดีกว่า ตายแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็ตาย
ครับ นี่นะฮะก็คือว่าผมถือว่าเป็น คือเป็นชีวิตที่สุดยอดมากๆนะฮะผ่านพันมาทุกอุปสรรคมานะฮะ ซึ่งจะถามนิดนึงนะฮะว่าคุณไชยวัฒน์มีเรียกว่า จะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับสยามพาร์คซิตี้สวนสยามของเราเนี่ย ได้เรียนรู้บทเรียนอะไรบ้างไหมครับ
คือหนึ่ง ผมที่อยู่ได้ด้วยใจรัก สองจะรู้จักเพื่อนฝูง
ครับ
มิตรสหาย
ครับ
ผู้ร่วมงาน
ครับ
ผู้ร่วมทุนหุ้น
ครับ
และก็กรรมการของบริษัททุกคน
ครับ
นะว่าเวลาทุกข์เนี่ย
ครับ
อะไรเกิดขึ้น
ครับ
เวลาสุขอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เวลามีปัญหาเนี่ยอะไร แต่สิ่งใดในโลกนี้นะ ผมขอเรียนให้กับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศหรือไป เอาไปถึงเอเชียอะไรก็ได้นะฮะ
ครับ
ว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาต้องช่วยตัวเอง
ครับ
การช่วยตัวตัวเองได้เนี่ย เมื่อฟื้นแล้วเนี่ย
ครับ
หมอก็จะมาช่วยต่อ
ครับ
แต่ถ้าคุณยังช่วยเองไม่ได้ คุณไม่ยอมหายใจเนี่ย
ครับ
หมอ
หมอยังไงช่วยช่วยไม่ได้
หมอก็ช่วยไม่ได้
ครับ
ถ้าคุณหายใจให้หน่อยนึงนะ
ครับ
ปั๊มหัวใจขึ้นมาให้หน่อยนึง
อืม
หายใจได้ หมอก็พยายามช่วยคุณได้
ครับ ครับ
เพราะงั้นความความที่มนุษย์เราเนี่ย จะยากจนจะหมดแรงหรือจะอะไร
ครับ
ถนอมหัวใจไว้ให้หายใจอยู่ตลอดเวลา
อืม
อย่าให้ตาย
สุดท้ายเลยนะฮะเอางี้เอาพูดถึงคำว่าร่ำรวยวัดความหมายคำว่าร่ำรวยเนี่ยคืออะไรครับ
คือคำว่าร่ำรวยเนี่ยนะอยู่ที่เครดิต
ครับ
อยู่ที่ความซื่อสัตย์อยู่ที่คุณจริงใจ
ครับ
จริงใจกับมนุษย์แล้วต้องยอมเสียสละ
ครับ
ผู้ที่ยอมเสียสละเท่านั้นจึงถือว่าร่ำรวย
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปเปรียบเขาคุณจะมีเงินขนาดไหนคุณว่าเปรียบเขาหน่อยเดียวเนี่ย คุณจนละ
ครับ
ไม่ร่ำรวยละ
อืม
คุณร่ำรวยคุณต้องเป็นผู้ให้
ครับ
ไม่ใช่เป็นผู้รับอย่างเดียว
ครับผม
งั้น มนุษย์เกิดมานี่นะอยากจะให้ตัวเองร่ำรวยเนี่ย
ครับ
เราต้องเสียสละ
ครับ
เราต้องให้อภัย
ครับ
แล้วก็ต้องถือว่า มนุษย์เกิดมาเนี่ยไม่มีใครเก่งกว่าเรา
ครับ
แล้วไม่มีใครโง่กว่าเรา
ครับ
คนเก่งกับคนโง่เนี่ยตายไปหมดแล้ว
ครับ
เหลือแต่อยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
มีทั้งโง่และไม่โง่ นะถึงอยู่ด้วยกันได้
<laughs> ครับ โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่คือเรียกว่าทั้งคุณผู้ชมทั้งผมเองได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะคือจากชีวิตของคุณไชยวัฒน์เองนะฮะผมว่าผมได้สัมผัสนะฮะถึงความเรียกว่าอย่างที่บอกความจริงใจแล้วก็ความ passion ในการทำงานในหลายๆด้านนะฮะไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ไม่ยอมแพ้สู้ต่อไปนะฮะเป็นคนที่ขยันอดทนนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก
ต้องฝากไว้ซื่อสัตย์ด้วยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
มนุษย์เรา